หลักสูตรวิศวกรรมการผลิตยานยนต์นะครับ หลักสูตรเราก็จะพร้อมผลิตบัณฑิตนะครับ ให้รองรับกับงานในสายงานยานยนต์นะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ ทั้งการทำงานในศูนย์บริการยานยนต์นะครับ แล้วก็โรงงานผลิตแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนยานยนต์นะครับในประเทศไทย หลักสูตรเราเพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับ เพิ่มความรู้นะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะครับ ทั้งยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ยานยนต์ไฮบริดนะครับอาอาชีพนะครับจริงๆแล้วก็แบ่งได้เป็นส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือทำงานในศูนย์บริการยานยนต์นะครับ ก็เป็นศูนย์พวกซ่อมรถยนต์ที่มีอยู่ในหลายแห่งในประเทศไทยนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับที่นักศึกษาส่วนใหญ่ชอบไปทำงานกันนะครับ ก็คือทางด้านโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ก็มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ อย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็หรือเป็นโรงงานประกอบชิ้นส่วนยานยนต์นะครับตอนปีหนึ่งนะครับเราเรียนพื้นฐานนะครับ ถ้าใครเรียนด้านวิทย์คณิตมานะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานที่น้องๆเรียนตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก เลย ส่วนปีสองเนาะก็จะลงลึกในวิชาในศาสตร์และนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับ กระบวนการทางด้านช่างนะครับ แล้วก็เรื่องของพื้นฐานยานยนต์นะครับ แล้วก็การซ่อมบำรุงยานยนต์นะครับ ว่ายานยนต์แต่ละประเภทเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้ามันเกิดการเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันเสียหายเพราะเหตุใด แล้วก็ปีสามเนี่ยจะเรียนศาสตร์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งการวางแผนการผลิตนะครับ การควบคุมคุณภาพนะครับอ่าแล้วก็มีพวกวิชาเกี่ยวกับการออกแบบนะครับ ปีสี่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือจะเอาวิชาตอนที่เรียนปีสามเนี่ยเป็นพื้นฐานเพื่อที่จะไปฝึกงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ตอนที่ระหว่างฝึกงานเนี่ยเราจะมีโครงงานให้นักศึกษาทำด้วยนะครับ ก็คือจะมีอาจารย์ไป consult นะครับว่าเออควรที่จะทำโครงงานในลักษณะใดนะครับ ถ้าในฝึกงานในรูปแบบนี้นะครับ เพื่อที่เอาโครงงานเนี่ยไปแก้ไขปัญหาให้โรงงานนะครับอ่าแล้วก็นักศึกษาเนี่ยก็จะได้ประมวลความรู้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เรียนมานะครับ ว่าจะเอาความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไปใช้แก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ยังไงนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจด้านยานยนต์นะครับ หรือเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะครับ หรือชอบเกี่ยวกับกลไกต่างๆนะครับ หรือการออกแบบต่างๆนะครับ หลักสูตรนี้ก็เหมาะสมนะครับที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาหาความรู้นะครับ แล้วก็ถ้ากลัวว่าจะยากนะครับไม่เป็นไรขอให้มีความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เรามีคณาจารย์นะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับอยู่แล้วเนาะขอให้ตั้งใจที่จะมาเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนผ่านไปได้นะครับ แล้วก็จบไปมีงานทำได้ครับ